เอ้า แม่นไผล่ะนะ
โอ้ย
อ้าว มาหยังล่ะ
มาหาบักจอน
หาบักจอน
มาขอ
หามันเฮ็ดหยัง
มาขอนอนนำมัน
ขอนอนนำมันคืนหนึ่ง สภาพเจ้าก็เป็นจังซี่
โอ้ย เมียมันใส่ข่อยเมื่อคืน
เอา เจ้าไปเฮ็ดหยังเขาก็ใส่เจ้า
จักแล้ว มันบอกว่าเรื่องบ่เป็นเรื่องเด้ มันบอกว่าได้ยินเสียงเสี้ยวๆ เข้ามาในห้อง มันว่า เออ มันก็เลยเปิดประตูมา
เปิดประตูเข้าไป
เออ เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยไม่ได้รับอนุญาต
เออ
เออ ไปให้นี่ มันเลยบอกว่าเว้าเรื่องตลกให้ฟังแหน่ มันว่า
เอา
เอ้า อยู่ซื่อก็มาเว้าเรื่องตลก เอ้า
เหงา
เออ ไปว่า เอ้า อีนี่มันเป็นอีหยังของมันนะ
เออ
เออ บ่เคยแบบมีพิรุธหยังจักอย่างนี่
เออ แต่บ่มีเลย
เออ บัดนี้เฮาก็เว้าเรื่องตลก เฮาก็เว้าไปเว้าไปปุ๊บ แล้วข่อยแนมหน้ามันจังซี่ มันบ่หัวเลยว่ะ
มันบ่หัวเลย
เออ มันน่ะบ่หัว
เออ มันน่ะบ่หัว
อีในตู้น่ะมันหัว อีในตู้น่ะมันหัว
ผู้ใดล่ะบัดนี้อยู่ในตู้น่ะบ่ โอ้
อีข่อย
สมพอสมควรเจ้าถืก
เออ ขอนอนแล้วคืนหนึ่ง อีแซมจอน
อันอยู่ในบ้านหั้นแหล้ว
อ๋อ จอนเอ้ยจอน กูนอนนำแน่
อยู่ในตู้กับหัวคือกัน เออ บ่ต่างกันนี่ล่ะ ซุมหมู่นี่เป็นตาเอาไปปัวแท้